ทีนี้เวลา เวลาเราจะดูว่าอุปกรณ์ตัวไหนมันเป็นแหล่งจ่ายพลังงานหรือว่า จะเป็นตัวดูดซับหรือว่าดูดกลืนพลังงานเนี่ย ก็ดูง่ายๆนะครับ อย่างสมมติเนี่ยอย่างภาพที่ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดเครื่องหมายกำลังงานว่าเป็นตัวดูดกลืนหรือว่าตัวจ่ายนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะพิจารณาที่ขั้วบวกไว้เสมอนะครับ อย่าง รูปแรกเนี่ยก็คือ เป็นมีอุปกรณ์แล้วก็มีแรงดันตกคร่อมอุปกรณ์ สี่ โวลต์นะครับ แล้วที่ขั้วบวกรูปแรกตรงนี้ก็คือมีกระแสไหลเข้า สาม แอมป์ แสดงว่าที่ขั้วบวกตรงนี้แล้วก็มีกระแสไหลเข้า ก็แสดงว่าไอ้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้มัน มันดูดกลืนพลังงานหรือว่ามันมันเป็นตัวใช้พลังงาน ฉะนั้นไอ้ตัวนี้ค่า power ที่ได้ก็คือ สี่คูณสามเท่ากับ สิบสอง วัตต์ ไอ้ตัวนี้ก็คือ มันดูดพลังงานมาใช้ สิบสอง วัตต์นะครับ ส่วนรูปที่สองก็คือดูที่ขั้วบวกนะครับ จะสังเกตว่าที่ขั้วบวกเนี่ยถึงแม้ว่า กระแสด้านบนมันออกทางด้านนี้ แต่ว่าพอมาที่ขั้วบวกเนี่ยกระแสมันจะไหลเข้านะครับ เพราะว่ากระแสมันจะวิ่งนี้ออกนี้ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือกระแสไหลเข้าก็ไหลเข้าไปยังอุปกรณ์ตัวนี้ ฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดกลืนพลังงานเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นค่าพลังงานที่มันเอาไปใช้ก็คือ สี่คูณสามนะครับ สิบสอง วัตต์นะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยทิศทางของกระแสมันไหลเข้านะครับที่ขั้วบวก ฉะนั้นสองตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ดูดกลืนกำลังงาน แต่พอมาเป็นรูปนี้ครับรูปที่สามเราก็ไปพิจารณาที่ขั้วบวกเหมือนเดิม พอดูที่ขั้วบวกแล้วกระแสตรงนี้มันไหลออกนะครับ พอไหลออกแสดงว่าไอ้ตัวนี้เป็นมันไม่มันเป็นตัวจ่ายพลังงานแทน ฉะนั้นมันก็จ่ายพลังงานไปเท่ากับ สี่คูณลบสามก็คือเท่ากับลบสิบสองวัตต์ก็คือจ่ายออกไปตัวนี้นะครับจ่ายออกไปลบ จ่ายออกไปสิบสองวัตต์ ตรงลบตรงนี้ก็คือบอกว่ามันจ่ายออกไปนะครับ เหมือนกัน รูปที่สี่นะก็มาดูที่ศักย์ขั้วบวกเหมือนเดิม ถึงแม้ที่ขั้วลบตรงนี้กระแสมันไหลเข้า แต่พอมาเป็นที่ขั้วบวกกระแสมันจะไหลออกนะเพราะกระแสมันจะไหลนี้แล้วก็ออกมาทางด้านนี้ ก็แสดงว่าไอ้รูปนี้มันก็จะเป็นตัวจ่ายพลังงานเหมือนกันนะครับ ก็คือ เป็นตัว supply ครับจ่ายพลังงานไปเท่ากับสี่คูณลบสามก็คือจ่ายออกไปลบสิบสองวัตต์ก็คือจ่ายออกไปสิบสองวัตต์นั่นแหละครับ ฉะนั้นเวลาดูว่าอุปกรณ์ตัวไหนมันตัวดูดกลืนหรือจ่ายนะก็ให้ดูลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ตามตามปกติแล้วกฎการอนุรักษ์พลังงานในอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ค่ากำลังงานที่จ่ายออกเนี่ยมันจะเท่ากับค่ากำลังงานที่ รับเข้ามา หมายความว่าที่ตัวอุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ค่าผลรวมค่ากำลังงานชั่วขณะในวงจรไฟฟ้าลูปปิดเนี่ยมันจะเท่ากับศูนย์ก็คือ summation P เท่ากับศูนย์ คือดังสมการที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเราจะมาดูค่าพลังงานกันบ้างก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างค่าพลังงานกับค่ากำลังงานครับ ในช่วงเวลา ที ศูนย์ ถึง T เนี่ยมันจะเป็นดังสมการที่ หนึ่งจุดแปด ก็คือ ค่าพลังงานจะเท่ากับ integrate ตั้งแต่ ที ศูนย์ ถึง T แล้วก็ P diff T ตัว W นี้คือเป็นพลังงาน ส่วนตัว P ตัวนี้ก็คือเป็นกำลังงานครับ อันนี้หน่วยพลังงานหน่วยเป็นจูล แต่ P ตัวนี้ก็คือกำลังงานหน่วยเป็นวัตต์ครับตอนนั้นพลังงานเท่ากับ integrate ศูนย์ ที ศูนย์ ถึง T ที ศูนย์ ก็คือเวลาเริ่มต้นที่เราพิจารณา แล้ว T ตัวนี้คือเวลาสิ้นสุดที่เราพิจารณาครับ ฉะนั้นแทนค่า P นี้เท่ากับค่าแรงดันคูณกับค่ากระแส ฉะนั้นพลังงาน ก็จะเท่ากับ integrate ตั้งแต่ ที ศูนย์ ถึง T วี ไอ diff T ครับ ซึ่งปกติแล้วนะ ไอ้การไฟฟ้าเวลาเขาคิดสตังเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะคิด อยู่ในรูปของค่า พลังงานไฟฟ้าที่วัดอยู่ในในในลักษณะวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือวัตต์ hour นั่นแหละครับหนึ่งวัตต์ hour เนี่ยมีค่า พลังงานอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย จูล ทีนี้อย่างสมมติการไฟฟ้าเขาคิดหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยก็คือเป็น หนึ่งพัน วัตต์ต่อชั่วโมง ก็คือ หนึ่งพัน วัตต์ hour เนี่ย เขาจะคิดหน่วยละกี่บาทมันก็ก็ขึ้นอยู่กับการไฟฟ้าเขาคิดสตังค์เรา อันนี้ก็เป็นหลักการว่าเวลาไฟฟ้าเขาคิดเรา เขาจะคิดตัวนี้ครับก็คือวัตต์วัตต์ hour เนี่ยครับตัวนี้นะครับ